สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเสาร์วันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ พี่น้องมื้อนี้มาตามนัดค่ะ จะมาเอาเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนที่เห็นไว้เมื่อวานเด้อค่ะ ไปหนูเห็นแล้วขึ้นมาบักอย่างงามเลยพี่น้อง ไปเก็บกันเลยอ๋อกำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง เอาไว้อีกสิดีบ่วะ ตัดสินใจเอาไว้อีกดีบ่วะ แต่ก็บ่ดีได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคนเข้ามาเห็นเขาก็มาเอาไป นี่กำลังอ่อนๆเลย แกงแสบๆอ่อนๆ เก็บกันเลย ส่ำนี้แหละดีแล้วเนี่ย อืม ดอกน้อยๆเหลือไว้ ให้มันเป็นเชื้อ ขอนี่เอาไปเฮือนก็ได้แต่นี่บ่เอาไป อุ้ยอย่างงามหอมๆพี่น้อง อย่างงามเลยกำลังอ่อนๆ อืม ดอกนี้คือเละ โอ้ อ้าวดอกนี้กะเละได้พี่น้อง เห็นไหม นี่ นี่ กำลังพอกินเลยค่ะ อืม อืม แกงหนึ่งหมดแล้วเนี่ย อืม ดอกเก่า ก็ดอกแก่แล้ว นี่ ได้หลายอยู่ทรมาก อืม แปลง อ๋อยังมีเห็ดเก็บอยู่อ่ะ พี่น้อง ไข่เห็ดละโงก ได้อีกไข่ละ โอ้ยแนมเห็นบ่พี่น้อง ว่าแต่เบิดแล้วบ่ทันเบิดอยู่ว่ะ มึงนี่นี่ โอ้สุดยอด อืม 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 เห็ดหูหนู นี่ อืม อ๋อ ผัดมาเพาะตอนบ่าย อะไรเนี่ย อืม เห็ดเขาไข่ นี่ก็เห็ดเข้าไข่ เอ้ย ไข่น้อย อืม อืม อ๋อ นี่ พี่น้อง พัดแต่บ่แม่นเห็ด เห็ดได้นี่ โอ้เนาะ ดอกน้อยโพด อืม อืม ผลไม้ ข้าวไข่ขาว นี่ ช่วงคือเห็ดแท้ โอ้ตะเละแล้ว เมื่อวานบ่เห็น คือเก่าล่ะพี่น้อง ได้หรอกชีวิต ชีวิต หาเครือสมุนไพร หาเห็ดแล้วก็หาเครือ วนไปจั่งซี้ เครือตาปาหรือเถาวัลย์เปรียง อย่างหนึ่งกะ เครือยานาง ทุกอย่างล่ะค่ะที่แม่ค้าเขาเอา ล่าสุดนี่เราเอาในประกอบ เอาประกอบไหมพี่น้อง เอาในมัน เราได้สมุนไพรเราออกมาอีกแล้วพี่น้อง หลายบ่ยะเห็ดละโงกยังออกอยู่ยะ
หาบ่ได้ติ
เออ หาของเบิดล่ะ หม้องห่มเห็ดละโงกเด้
เบิ่งอันนี้นะขึ้นไปในต้นไม้ใหญ่เอ้าบ่ได้นั่นต้นไม้ใหญ่
อืม คือเครือใหญ่แท้ ไปเยอะโซ่ดู
โอ้ยเนาะ
ว้า ว่าแต่ไม้ขอน <laughs> ว่าแต่ไม้ขอน ใหญ่แท้
โอ้ยมันบ่ได้ออกให้เนาะ
อืม หลายคักพี่น้อง นี่ก็เครือตะป่าเลยพี่น้อง เถาวัลย์เปรียง เอาไปตาก ตากเป็นสมุนไพร ผลงานมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ได้ไปหลายดง อยู่หม้องเดียว โอ้ เห็ดละโงกเดือนสิบเอ็ด เห็ดละโงกเดือนสิบเอ็ด ออกเสย อืม อืม ได้อยู่ห้าดอกนี่เห็ดละโงก นี่นำอีก เขาท่าอยู่สั่น ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย จนสัตว์ฮอดเดือนสิบเอ็ดก็ยังได้เก็บเห็ด มึง อีกว่าจักมื้อมันก็สิปีใหม่ล่ะ หนาวเลยพี่น้อง อากาศเย็นๆมื้อนี้ เดี๋ยวฝนตกไปหลายมื้อ ตากข้าวก็ตากบ่ได้ เดี๋ยวสิให้อัญชลีเป็นคนล้างเห็ด เพราะว่ามื้อนี้อัญชลีหยุด หน้าบ่ล้างอย่ามาหาเข้ากล้องนำหมู่
ก็สวยเหมือนเดิม
สวยเหลือเกิน ได้ฮอดเห็ดบดเห็ดลมนี่พี่น้อง แกงแซ่บเด้อค่ะ นี่นะเดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานพี่น้อง ปรับกล่องก่อนนี่คือผลงานผู้ขามื้อนี้ พอได้แกงอยู่ อันของเมื่อวานเก็บมาก็แกงกินแซ่บแซ่บบักแซ่บเลย เดี๋ยวสิเอาเห็ดหูหนูออก ว่าสิเอาออกนี่สิแยกไว้ต่างหาก คนเฒ่าว่า โอ๊ย เห็ดขี้ร้าย บ่หารกินแล้วอะ เดี๋ยวสิตัดให้ ตัดตีนให้อัญชลีนะคะ มาเบิ่งตอนเขาล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ล้างเสร็จแล้ว สวยงาม พอได้แกงอยู่พี่น้องมื้อนี้เอ้ย เห็ดนี่แหม เห็ดบดเห็ดลม มันลมๆเด้อค่ะ เห็ดลมก็ออก เออ พอสิเข้าใจธรรมชาติมันแหน่ล่ะเด้อ แต่กี้สมัยนุ้ยเก็บเห็ดแรกๆเก็บกับยายแบมเด้อค่ะ จนยายแบมเลาได้เสียชีวิตลงไปขายถ่าน ก็เริ่มเข้าคนเดียวบัดนี้ เข้าคนเดียวแหน่ เข้ากับยายสุเพียรแหน่ งามงามเลยพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บเด้อนี่ เดี๋ยวสิแกงกินอีกมื้อแลง สุดยอด คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์คุยกันได้เด้อจ้า พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แกง แกง ใบมะขามลงไป ส่วนนี้คือใบแมงลัก เราแช่ช่องฟิตไว้ เพราะเราใช้ไม่หมดวันนั้น แซ่บๆพี่น้อง แกงกินเป็นดอกเลย จือบ่กูเหรอวะ
บ่แซ่บสิบ่แซ่บนำบักพริกเด้อพี่น้อง
โอ้ย ละโงกเป็นต้นเป็นต้น ใส่เป็นต้นเลยบ่ต้องผ่า